วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art ห้า วันแบบจัดเต็มทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ โยทะกาจุลโลบลรายงานตัวค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์สุดท้ายนะคะของสัปดาห์นะคะ และแน่นอนนะคะ โยมีเรื่องราวของ Behind the Scene มาฝากค่ะ วันนี้นะคะ โยจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของการแสดงศิลปะร่วมสมัยเทิดไทองค์ราชันนะคะ ภายใต้งานมหรสพสมโภชเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบค่ะ และโยไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้นะคะ โยได้รับเกียรตินะคะ จากท่านเกษรกำเนิดเพชรนะคะ รองผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยอยู่ในสายกับโยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีน้องโย สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ โอ้ยท่านรองคะ ตอนแรกนึกว่าจะได้เห็นใบหน้าสวยๆของท่านรองเลยนะคะเนี่ย
เพิ่งออกจากสำนักงานนะคะ
เห็น เห็นว่าเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมคะสำหรับงานนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมความพร้อมเต็มที่ค่ะ
ในส่วน ใช่ เห็นเมื่อวานนี้ โอ้โห ขบวนแบบสวยมากๆเลยค่ะท่าน โยละเสียดายเลยที่ไม่ได้ไป เพราะว่าต้องติดจัดรายการวิทยุค่ะ
อืมใช่เลยค่ะ เมื่อวานเป็นพิธีเปิดนะคะ มีริ้วขบวนสวยงามมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ เห็นบอกว่าที่สำคัญบอกงานก็จะมีจัดจนไปถึง เอ่อ วันจันทร์ใช่ไหมคะ ที่สิบห้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องโยค่ะ การจัดงานมหรสพสมโภชเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้นะคะ ตามที่รัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการขึ้นจัดขึ้นจัดขึ้นระหว่างวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ที่บริเวณท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าพรุ่งนี้ยังไปทันถูกไหมคะท่านรอง
เออได้เลยพรุ่งนี้เป็นวันที่สามค่ะทุกๆวันมีการแสดงมีการสาธิตมีนิทรรศการที่น่าสนใจมากๆทุกๆวันค่ะ
<laughs> ค่ะ และมากกว่านั้นนะโยแอบเห็นโยเป็นเพศเอ่อโยธกาสายช็อปนะคะ แอบเห็นผลิตภัณฑ์ของวัฒนธรรมซีพอร์ตเยอะมากเลย จนโยรู้สึกว่าทั้งมีทั้งช็อปได้ใช่ไหมคะ ชิมได้นะคะ แล้วก็ชมได้
และได้ เออชมได้ค่ะ เพราะว่าตัวเอ่อไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางด้านวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นอาหารค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนสำคัญก็คือโดยเฉพาะอาหารอยากเชิญเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ สุดยอดอาหารอร่อยจากสี่ภูมิภาคมารวมอยู่ที่นี่ณท้องสนามหลวงค่ะ
โยเตรียมท้องไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ งานนี้ไม่ไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะตกเทรนค่ะ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งถ้าจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ค่ะน้อง
คือถ้าไม่ได้ไปดูนะคะ การแสดงของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ครั้งนี้นี่เรามีอะไรไปร่วมบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะ ถือว่าโอกาสนี้จริงๆก็ สำนักงานศิลปะร่วมสมัยก็เป็นภารกิจหนึ่งของกรมต่างๆที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองขึ้นในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
กรม
ค่ะ
สทรเองค่ะ ได้จัดกิจกรรมเรื่องของการแสดงศิลปะร่วมสมัยเทิดไท้องค์ราชันขึ้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะจัดขึ้น
อือฮึ
ที่จะจัดการแสดงในในคืนสุดท้ายนะคะ ก็คือวันที่
ค่ะ
ห้ากรกฎาคมค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ที่เวทีกลางท้องสนามหลวงนะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาแสดงเก้าสิบ
ค่ะ
นาทีเต็มๆค่ะ
อืม เรียกก็ดูกันอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องค่ะ เพราะว่าในในการแสดงครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสอันสำคัญในภายใต้โครงการสองทศวรรษรางวัลศิลปินศิลปาธรนะคะ ยี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะ
ที่ทางสำนักงานศิลปะร่วมสมัยนั้นได้ประกาศรางวัลศิลปินดีเด่นรางวัลศิลปาธรค่ะ ซึ่งมีศิลปินทั้งเจ็ดสาขา
ค่ะ
ที่เราได้ประกาศยกย่องมานะคะ
อืม
ปีนี้ปีที่ยี่สิบแล้วค่ะ
ค่ะ
เราเราเราศิลปินศิลปากรศิลปาธรทุกท่านนะคะ ได้ร่วม
ค่ะ
พละกำลังกันเพื่อจัดการแสดงขึ้นในครั้งนี้ค่ะซึ่งเป็นวาระอันสำคัญนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง พี่ๆศิลปินศิลปาธรนะคะ ล้วนจะเป็นรุ่นเดอะ จนถึง
อือฮ
ปัจจุบันึ ที่เราประกาศไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เองค่ะ
ค่ะ
ก็สิบกว่าท่าน
ค่ะ
สิบกว่าท่านค่ะ ได้ร่วมกันรังสรรค์การแสดงชุดนี้ขึ้น ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเห็นบอกว่าครั้งนี้นี่ไม่ธรรมดาเลย มีทั้งแสงสีเสียงนะคะ มีทั้งดนตรีคีตกวีใช่ไหมคะ แล้วก็มีทั้งศิลปะการแสดงด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าการแสดงครั้งนี้เนี่ยเป็นการแสดงร่วมสมัยนะคะ ซึ่งได้ออกแบบมาในเรื่องของผ่านแสงสีเสียงแล้วก็สื่อสื่อผสมนะคะ
ค่ะ
รวมถึงการแสดงรวมถึงการแสดงในเรื่องของ
ค่ะ
ด้านคีตกวี ด้านบทเพลง
ค่ะ
ค่ะ ต่างๆเป็นที่น่าสนใจอย่างมาก
อืม
บทเพลงหลายบทเพลงที่ เราศิลปินศิลปาธรได้มีการเรียบเรียงเสียงประสานขึ้นใหม่ในโอกาสอันสำคัญนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
การแสดง ศิลปะร่วมสมัยเทิดไท้องค์ราชันในครั้งนี้ค่ะน้อง
ค่ะ
เป็นการสะท้อนแนวคิดในเรื่องของการเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ใน ราชวงศ์จักรีสิบรัชกาลด้วยกันค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งในแต่ละในแต่ละรัชกาลเราแบ่งการแสดงออกเป็นสิบองค์ด้วยกัน
โอ้โฮ ค่ะ
ใช่ค่ะ ในแต่ละองค์นั้นก็จะมีการถ่ายทอดถึงพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจค่ะ
ค่ะ
เรื่องของ
ค่ะ
ความเจริญรุ่งเรืองของศิลปะร่วมสมัยในภายใต้รัชกาลนั้นๆที่ ศิลปินศิลปาธรได้ไปได้ไป คิดค้นออกแบบสร้างสรรค์เพื่อจะให้สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปะร่วมสมัยภายใต้รัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่สิบค่ะน้อง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ จริง ๆ แล้วศิลปะร่วมสมัยอะค่ะ มีมาโดยตลอดในทุก ๆ รัชกาลจริง ๆ นะคะ เพราะว่าอย่างหากได้เห็นกิจกรรมของศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย สสล นี้นะคะ เต็มไปด้วย เขาเรียกว่าพลังแห่งการร่วมสมัยจริง ๆ ครั้งนี้นี่เห็นว่ามีครูโจ้ใช่ไหมคะ ครูโจ้
ใช่ค่ะ
<chuckles> ครูโจ้ สุธีศักดิ์ ภักดีเทวาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครูโจ้เดอะสตาร์ค่ะ
ค่ะ ใช่ พี่เจ้าสุธีสุธีศักดิ์ภักดีเทวาจะเป็นผู้ออกแบบและผู้กำกับการแสดงในภาพรวมทั้งหมดทั้งทั้งสิบองค์ค่ะ
อา ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ซุ่มฝึกซ้อมกันมาก็ ออกแบบก็เป็นเดือนแล้วนะคะ
ค่ะ
โดยค่ะ แล้วก็จะฝึกซ้อมเป็นรันทรูในคืนวันที่สิบสี่ วันที่สิบห้าพร้อมแสดงในเวลา
อืม
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งอยากจะนำเรียนว่า เราศิลปินศิลปาธรล้วนแต่เป็นชั้นชั้นครูทั้งนั้นน่ะนะคะสิบกว่าท่านอยากจะเอ่ยนามให้ท่านผู้ฟังได้ได้รับทราบรายชื่อท่านทั้งหลายด้วยที่
ค่ะ ค่ะมีท่านใดบ้างคะ
อ่าท่านแรกค่ะคือท่านอาจารย์ณัฐยนตรรักษ์นะคะ
อ๋อ
ท่าน
ค่ะ
ค่ะเดี่ยวเปียโนสุดยอดมากในงานนี้นะคะ
ระดับระดับโลกเลยค่ะ
ท่าน ใช่ค่ะ ท่านอาจารย์ไกรวันกุณวัฒโนไทย ท่านอาจารย์อนันต์นาคคง
อืม
ท่านอาจารย์พงษ์พรหมสนิทวงศ์ณอยุธยา
ค่ะ ค่ะ
พี่มานพมีจำราด คุณพิเชษฐ์กันชื่น คุณสรวณีธนธนิต
ค่ะ อืมค่ะ
ท่านอาจารย์นรอัจจันกลาม ท่านอาจารย์วานิชโปตะวานิช ท่านอาจารย์ชัยภักดิ์ภัทรจินดาท่านอาจารย์ดำริบรรณวินกิจท่านอาจารย์อโนไทยนิติพล
ค่ะ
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 ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พหลยุทธท่านรองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ
มีคุณสุวรรณดีจักราวุธซึ่งเป็นผู้กำกับละครเวที ที่มีชื่อเป็นผู้
อืม
ที่ปรึกษา
ค่ะ
การจัดแสดงในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อือฮึ
และที่สำคัญน้องโยค่ะและที่สำคัญน้องโยค่ะคุณ
โอ้โฮ ค่ะ
คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลซึ่งท่านท่านเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุน ศิลปะร่วมสมัยนะคะท่านก็จะมาร่วมแสดงร้องเพลงใน
ค่ะ
ใน สุดท้ายของพิธีปิดงานด้วยในครั้งนี้ค่ะ ในฟีนาเล่
โอ้โฮ
ค่ะคุณหญิงปัทมาจะจะมาร้องเพลงด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮเท่าที่ฟัง
ในเวที
ฟังมาแล้วนี่โยว่าสุดยอดทั้งนั้น ต้องบอกว่าสุดยอด สุดยอดฝีมือนะคะ และมากกว่านั้นเนี่ยกำลังคิดถึง ถึงการแสดงที่รวบรวมเหล่าคนเก่งทั้งนั้นเลยมาอยู่ด้วยกัน แล้วการแสดงที่ออกมาเนี่ยจะต้องตระการตาแน่ ๆ เลยนะคะ
นักแสดงกว่าร้อยชีวิตค่ะ
อื
ที่จะขึ้นเวทีให้ความสุขกับท่านผู้ชมในคืนวันที่สิบห้า
ม
ค่ะ
ค่ะ เห็นนอกจากนั้นแล้วนี่ยังมีการขับร้องเพลงประสานเสียง แล้วก็การแสดงไทย Contemporary เรื่องเงาะป่าด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะการแสดงทั้งสิบองค์อะค่ะจริงๆแล้วก็จะมี สาระสำคัญในแต่ละองค์อะนะคะซึ่งก็คง
ค่ะ
คงจะไม่คุยในรายละเอียดว่าแต่ละสมมติรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยจะออกแบบการแสดงเป็นอะไรทำนองนี้ค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
ก็จะเป็นมีการสืบค้นในเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของความเจริญรุ่งเรืองเหมือนนำเรียนสักครู่ว่า ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างนะคะโย
ค่ะ ค่ะ
เช่นในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ย พระองค์ท่านเนี่ยจะมีพระอัจฉริยภาพในเรื่องของวรรณกรรมท่านพระองค์ท่านได้ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ขึ้น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็ท่านก็ได้ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามได้โปรดเขียนภาพบน
ค่ะ
พระระเบียง ด้านจิตรกรรมที่ฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ที่ฝาผนังของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะทีนี้
ค่ะ อือฮึ
การแสดงใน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 องค์ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายทอดออกมาเป็นการแสดงโขนร่วมสมัยเรื่องรามเกียรติ์
โอ้ ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ เอาในรัชกาลที่สอง รัชกาลที่สาม จนถึงรัชกาลที่สิบค่ะ ทางศิลปินศิลปาธรก็จะได้ศึกษาในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองของศิลปะร่วมสมัยภายในรัชกาลนั้นๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นการแสดงร่วมสมัย มีตั้งแต่การแสดงโขน การแสดงฮิ้วร่วมสมัย
ค่ะ
การขับร้องประสานเสียง
ค่ะ
การแสดงไทย contemporary เรื่องเงาะป่า การแสดงเดี่ยวเปียโน บทเพลงมัทนพาธา การแสดง contemporary dance การแสดงบัลเล่ต์ประกอบเพลงพระราชนิพนธ์เรื่องมโนราเป็นต้น
ค่ะ คราวนี้นี่เวทีของในส่วนของสสลเนี่ยค่ะ จะอยู่ในส่วนของเวทีกลางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช้เวทีการแสดงคนที่สิบห้าที่สสรจัดขึ้น ใช้เวทีกลางที่จัดให้มีพิธีเปิดในวันที่สิบเอ็ด แล้วก็ใช้เวทีนั้นค่ะ
อือหือ
จัดการแสดงหลักนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบถึงวันที่สิบห้าค่ะนอกจากนั้นก็จริงๆแล้ว
พูดแล้วเนี่ยค่ะโยเนี่ยขนลุกมาก
ค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังยังมีเวเวทีเอ่อยังมีเวทีย่อยด้วยนะคะน้องโย
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน
ค่ะ
การแสดงของน้องๆยุวชนต่างๆในชุมชนในมหาลัยของวิทยาลัยต่างๆ
ค่ะ
ที่เปิดพื้นที่ให้กับเด็กและเยาวชนได้มีโอกาสมาถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมให้พี่น้องประชาชนได้รับชมกัน ควบคู่ไปกับเวทีกลางด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้ยแค่นี้เนี่ยโยรู้สึกว่าเนี่ยใจใจโยเนี่ยค่ะตอนนี้ไปอยู่สนามหลวงเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวโยขอเบรกสักพักหนึ่งนะคะแป๊บเดียวค่ะประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะท่านรอง
ได้ค่ะ
ค่ะ คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สองชั่วโมงเต็มกับเก็บข่าวมาเล่า โดยสิรินรัตน์จันทมาศและวรรณกิจตันติฉันทวงศ์พร้อมกับทีมข่าวภาคสนาม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิการอบรู้ข่าวลึกทันทุกสถานการณ์ กับประเด็นข่าวธุรกิจไทยและเศรษฐกิจโลก ที่เราย่อมาไว้ที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station
นราพงษ์วัยวัน
พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด สถานีข่าวคุณภาพครับ
ชัดทุกประเด็น
ผมจะขันข่าวเข็นประเด็นให้ท่านฟังแบบกระชับแต่รอบด้านและเห็นทิศทาง
นราพงษ์วัยวันชัดทุกประเด็นเฟ้นสาระกระชับเนื้อหา
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะ เรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ท่านรองคะโยฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย เรียกว่าใจเต้นตุ่มๆต่อมๆอยากให้ไปถึงงานเนี่ยเร็วๆเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ชมนะคะ เก้าสิบ นาทีเต็มถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่สามทุ่มนะคะ คือ คือตั้งแต่สามทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งใช่ไหมคะ โดย โดยประมาณ สี่ทุ่มครึ่งค่ะ สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งค่ะ สามทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะ
อืม ค่ะ นะคะ คราวนี้นี่เห็นบอกว่ามีการอำนวยความสะดวกเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะคะ ว่ามีรถบริการพิเศษด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามได้นะคะ ในเรื่องราวของความเคลื่อนไหวตรงนี้นะคะ ได้ที่เพจของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย และก็ของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ เห็นว่ามีการแชร์กัน เห็นมีแบบโอ้โหฟงไฟเยอะแยะสวยงามมากเลยค่ะ โยกำลังคิดอยู่ค่ะว่าโยจะใส่ชุดไหนไปดีค่ะ
<laughs> อยากที่จะเชิญชวนให้พี่น้องใส่เสื้อโทนสีเหลืองนะคะ
ค่ะ อ
โยค่ะในในวันที่สิบห้าเราจะมีลักษณะเป็นพิธีปิดด้วยค่ะแล้วก็อยากให้เห็นพลังแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีของพี่น้องประชาชนนะคะ
ืม อืมค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
ถ้าสะดวกก็เชิญใส่สวมเสื้อสีเหลืองนะคะ
ค่ะ โอ้ โยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> คราวนี้อะค่ะ นอกจากงานนี้แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ ที่ในส่วนของทางสสลทำแล้วนะคะ เห็นภายในปีนี้ค่ะ มีโครงการอะไรบ้างคะ ของสสลคะท่าน
เอ่อโครงการที่ทางสทรได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงณวันนี้จะสิ้นปีก็ประมาณนี้นะคะก็ก็อยากที่นำเรียนว่าเอ่อกรกฎาสิงหากันยาตรงนี้ค่ะเราก็มีโครงการสทรเองก็มีโครงการสำคัญในห่วงเวลาดังกล่าวนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ่ออาทิเช่นเช่นเช่นเร็วๆนี้วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยค่ะทางสำนักงานศิลปะร่วมสมัยก็จะมอบรางวัลโครงการพัฒนาเมืองแห่งศิลปะ
ค่ะ
ที่หอ
อืม
ราชดำเนินค่ะ
ค่ะ
โดยทางสำนักงานศิลปะร่วมสมัยเนี่ยค่ะได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนเครือข่ายทางด้านวัฒนธรรมพี่น้องประชาชนกลุ่มพลังมวลชนเพื่อเสนอโครงการเข้ามาในการพัฒนาเมืองศิลปะสามเมืองด้วยกันที่ทางสทรได้ประกาศไปก็คือจังหวัดกระบี่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดเชียงรายค่ะประชาสัมพันธ์ไปเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เสนอโครงการในการพัฒนาทั้งสามเมืองเข้ามาแล้วเราก็ได้มีแต่งตั้งคณะกรรมการแล้วก็มีการประกาศผลรางวัลเรียบร้อยแล้วค่ะโดย
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ่อเอ่อโดยทางสทรจะจัดพิธีมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศที่ส่งโครงการเข้ามาทั้งสามจังหวัดในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมค่ะโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนั้นให้เกียรติมอบรางวัลในในวันนั้นนะคะ ค่ะ
ค่ะ คราวนี้ว่าแต่ละแต่ละเมืองนี่โยถือถือว่าเป็นเมืองที่เคยจัดในส่วนของ
แล้ว
Thailand Biennale มาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ สามครั้งด้วยกันค่ะ ที่จัดที่ผ่านมาที่กระบี่ที่นครราชสีมาและที่เชียงรายที่ผ่านพ้นไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะ
ค่ะ
แล้ว แล้วต่อเนื่องกันไปค่ะ ตามที่ได้เราจัดงาน Thailand Biennale มาแล้วสามครั้ง แล้วครั้งที่สี่เปิดตัวแล้วค่ะ
ค่ะ
เราจะจัดครั้งที่สี่ Thailand Biennale ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ค่ะ โอ
โดย
้
ใช่ค่ะ โดยในต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยค่ะ ทางสสลจะแถลงข่าวเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์และภัณฑารักษ์ขึ้นค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งพี่น้องประชาชนก็จะได้รับทราบว่าผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์และภัณฑารักษ์เพื่อจะออกแบบนิทรรศการการแสดงงาน Thailand Biennale ที่ภูเก็ตนั้นเป็นใครค่ะ
มี spoil ไหมคะว่าเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติคะ
มีค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์เป็นเป็นคนไทยท่านหนึ่ง เป็นต่างชาติท่านหนึ่ง ภัณฑารักษ์ด้วยเช่นกันค่ะ
อ่า
ใช้ทั้งสองส่วนเป็นคนไทยและภัณฑารักษ์
ค่ะเออ
เอ่อ คนไทยและต่างชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะเนี่ยไม่ได้ไงต้องว่านี้อันนี้ถือว่าท่านมาทั้งทีแล้วก็ขอให้แอบ spoil อะค่ะแอบ spoil <laughs> ค่ะแล้วตอนนี้นี่การดำเนินงานไปถึงไหนแล้วคะสำหรับเอ่อคงเห็นเห็นทางพี่น้องชาวกระบี่ศิลปินชาวกระบี่เนี่ย โพสต์นะคะพร้อมกับว่าเขาบอกเขายินดีที่จะไปร่วมกับภูเก็ตนะคะ ซึ่ง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวกระบี่จะไปไปช่วยเป็นพี่เลี้ยง
ซึ่งซึ่ง
แต่ภูเก็ตมีความตื่นตัวแล้วก็มีความพร้อมมากๆค่ะ
ใช ใช่
ขณะนี้แม้ว่าแม้ว่ายังไม่ได้เอ่อเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์แต่ภูเก็ตเองมีความพร้อมมากๆ
ค่ะ
ได้จัดกิจกรรมสร้างการรับรู้มาตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะน้องโย แล้วก็
ค่ะค่ะ
ทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในทุกๆเดือน ซึ่งกิจกรรมที่พี่น้องชาวภูเก็ตจัดขึ้นเนี่ยค่ะจะเราสามารถติดตามเพจของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
หอศิลป์ภูเก็ตได้ ซึ่งเขาก็จะมีการอัพ อัพอัปเดตข้อมูลในการจัดกิจกรรมสร้างการรับรู้ในการที่จะเป็นเจ้าภาพจัด Thailand Biennale ครั้งที่สี่ในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ค่ะเรียกว่านะคะยังยังจำบรรยากาศที่ไปรับธงที่เชียงรายได้เลยที่โอ้โหภูเก็ตระดมพลกันเป็นร้อยๆคนนะคะ ขึ้นไปจากใต้ขึ้นไปไปเหนือสุดนะคะโอ้มันดูแบบยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ดูตื่นเต้นมากนะคะแล้วมากไปกว่านั้นก็ชอบที่บอกค่ะที่ชอบชอบในส่วนของที่ทางกระบี่ก็เตรียมตัวไปเป็นพี่เลี้ยงให้เต็มที่เหมือนกัน
บ้านพี่เมืองน้องค่ะยามเดิมทีที่กระบี่จัดครั้งที่หนึ่งเนี่ยพี่น้องศิลปินภูเก็ตได้มาให้ความร่วมมือร่วมช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดเช่นกันค่ะ
<chuckles> ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็รับรองเลยค่ะว่าจะต้องสนุกแน่นอนนะคะ ตามสไตล์แน่นอนเลย แล้วก็รู้สึกว่าที่บอกว่าภูเก็ตเขาเตรียมตัวความพร้อมแบบอย่างมหาศาลใช่ไหมคะ ครั้งนี้นี่ไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะดูมีความพร้อมทุกภาคส่วนนะคะไม่ไม่ใช่เฉพาะภาคราชการแต่
ค่ะ
เครือข่ายศิลปินภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตค่ะศิลปินพี่น้องชาวภูเก็ตทั้งหมดอะค่ะรวมถึงสถาบันการศึกษานักน้องน้องนักเรียนเยาวชนทั้งหลายขณะนี้เนี่ยเขามีความตื่นตื่นตัวอย่างมากก็ก็ชมเชยชมชมชมค่ะชื่นชมว่า
ค่ะ
ตื่นตัวมากอยู่ในพื้นที่ข่าวตลอดเวลาทุกๆช่องทาง
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้
นี่
ชาวภูเก็ตนะคะ
เป็นกำลังใจนี่โยโย่ก็ยังเอ่อจะมีนัดนะคะกับทางศิลปินนะคะ จากภูเก็ตเนี่ยเดี๋ยวพูดคุยกันในรายการเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ
คราวนี้ค่ะท่านรองคะอย่างอย่างรางวัลเนี่ยค่ะที่จะที่กำลังจะได้ทั้งหมดสามเอ่อสามจังหวัดถูกไหมคะเฮแต่ละที่เนี่ยมีโครงการที่น่าสนใจอะไรบ้างคะ
ค่ะ เอออย่างอย่างกระบี่เนี่ยค่ะกระบี่เนี่ยเอ่ออาจารย์ที่ได้รับรางวัลเป็นอาจารย์ถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะเป็นอาจารย์จากเอ่อโรงเรียนอนุบาลนะถ้าจำไม่ผิดเอ่อโครงการที่ได้รับชื่อโครงการเดี๋ยวนะศาสตร์ศิลป์โนราจากโลโก้สู่เลอค่าร่วมสมัยเออ
ค่ะ ค่ะ อื ม
ค่ะแล้วก็จากเอ่อจังหวัดนครราชสีมาเอ่
ค่ะ ค่ะ
อได้โครงการที่ได้รับรางวัลชื่อโครงการศิลป์ดินปั้น
ค่ะอืม
ค่ะ จากเชียงรายก็โครงการที่ได้รับรางวัลชื่อโครงการว่า
ค่ะ
Community Art Space อ่าฮะใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อ
โครงการที่ได้รับรางวัลเนี่ยผู้ที่เสนอโครงการก็จะได้รับรางวัลมูลมูลค่า ห้าหมื่น บาทแล้วโครงการที่ได้รับรางวัลเนี่ยสสรจะลงไปขับเคลื่อนเพื่อจะจัดกิจกรรมโครงการจริงๆภายใต้งบประมาณที่สสรได้ตั้งไว้นะคะก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สาม สามถึงห้าแสนนะจำไม่ไม่ไม่ชัดค่ะก็จะจัดขึ้นในในในห้วงเดือนสิงหากันยานี้เช่นกันทั้งสามจังหวัดค่ะ
ค่ะค่ะ อือหือเรียกว่านะคะโครงการของสสลเนี่ยแน่นเอียดจริงๆนะคะแล้วแล้วต่อต่อจากในส่วนของอันนี้แล้วมีอันไหนอีกบ้างคะท่าน
ค่ะ ในเดือนสิงหาคม เดี๋ยวสทรจะประกาศรายชื่อศิลปินร่วมสมัยดีเด่นรางวัลศิลปาธรทั้งเจ็ดสาขานะคะ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการที่คณะกรรมการ
ค่ะ
เอ่อ เอ่อ จัดประชุมเพื่อพิจารณาคาดว่าจะประกาศรายชื่อได้ในช่วงเดือนสิงหาคม เช่นกันเจ็ดสาขาก็มี มีทัศนศิลป์ สถาปัตย
ค่ะ
กรรม วรรณศิลป์ ดนตรี ศิลปะการแสดง ออกแบบ แล้วก็สาขาสุดท้ายก็คือสาขาภาพยนตร์ เจ็ดสาขา เราจะประกาศ
เจ็ดสาขา
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต้อง ต้องบอกคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะว่า รางวัลศิลปาธรกับศิลปินแห่งชาติเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าเป็นศิลปินแห่งชาตินี่ก็จะเป็น อ่า ต้องอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นศิลปิน
ท่านรอง
จะเป็นศิลปินรุ่นใหญ่ ว่า ว่าแบบเป็นรุ่นๆนะคะ
ค่ะ
อย่างศิลปินแห่งชาติจะเป็นศิลปินรุ่นใหญ่ที่ดำเนินการ เอ่อ ประกาศคัดเลือกโดยกรมส่งเสริมศิลป์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ค่ะ
ค่ะ ส่วนศิลปินศิลปาธรเป็นประกาศยกย่องศิลปินรุ่นกลางค่ะ
ค่ะ
อายุไม่เกิน ห้าสิบปี
อืม ค่ะ ท่าน
ซึ่งในทุกๆปีเราจะประกาศรางวัลศิลปินศิลปาธรในทุกๆปีค่ะ
ท่าน ค่ะ โอ้ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ก็ถือว่ายังแบบยังแข็งแรง ยังทำงาน ยังอะไรได้อยู่อย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าต้องใช้กำลังกันเยอะทีเดียวนะคะ ท่านคะ แล้วพอ อ่ะ อย่างพอสิงหาแล้วค่ะ แล้วกันยาล่ะคะท่าน
เอ่อ กันยายน เดี๋ยวนะคะ จะเริ่มด้วย เอ่อ มันเกี่ยวเนื่องจากสิงหาคมเป็นด้วยอะนะคะ แล้วก็จะมีเทศกาลศิลปะร่วมสมัยลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทาง
อา ค่ะ
เอ่อ ทางสสรเองก็ เอ่อ ร่วมบูรณาการกับจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยจะจัด
ค่ะ
เอ่อ เทศกาลศิลปะลุ่มแม่น้ำโขงในช่วงกลางเดือนสิงหาถึงต้นเดือนกันยาค่ะที่ เอ่อ ถนนวัฒนธรรมเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ โดยใน
ค่ะ
ในครั้งนี้เนี่ยจะมีการจัดแสดงนิทรรศการผลงานจาก เอ่อ ศิลปินจากต่างประเทศในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ศิลปินรับเชิญจากจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดใกล้เคียง แล้วก็จะมีเรื่องของการจัดการแสดงดนตรี Wall Art Art Market แล้วก็การสาธิตและจำหน่ายตัวผลิตภัณฑ์ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยในพื้นที่ เอ่อ อำเภอเขมราชนะคะ
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนน้องในภูมิภาค
โอ้โฮเท่า เรียกว่านะคะ เราไปกันได้นะคะ เที่ยวกันได้นะคะ ทุกเดือนจริงๆนะคะ แล้วก็มากกว่านั้นก็ยังจะถือว่ามีโอกาสนะคะ ได้เห็นผลงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยด้วยนะคะ โอ้ท่านคะ ยังไงต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการของโยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคะ อย่าลืมเรามีนัดกันวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะนะคะ เพื่อที่จะไปชมการแสดงนะคะ ของเอ่อทางสสลนะคะ โยจะเตรียมตัวไปทันทีเลยค่ะท่าน ถ้าไงต้องขอขอบคุณท่านรองมากๆนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะ วันเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าไม่รู้จะไปไหนนี่เลยค่ะ เราไปชมนะคะ ไปงานมหรสพเทิดไทยองค์ราชันกันค่ะ วันนี้นะคะ โยและทีมงานทุกคนคงจะต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
ราย